โอ้ยเกมที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอันนั้นตัวอะไรอะครับคุณหมีหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะนั่นแหละครับซึ่งนี่ก็เป็น ID reroll จาก Toomtam.shop นะครับปกติเราก็ซื้อเกมชินแบกของไกสตาร์เรลอะไรพวกนี้กันนะครับเซนเลยเนี่ยจะมีแบบยังไม่เยอะมากนะครับช่วงแรกๆอยู่เลยดังนั้นใครที่อยากได้ ID เนี่ยก็ต้อง Toomtam.shop แหละนะครับนะตรงนี้เลยมาเดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่มกาชานะครับซึ่งมีไม่มากนะครับนะผมกดเป็นเมาส์ง่ายกว่านะครับกดผิดนะครับ sorry ยังไม่ซินกับ UI นี่นะครับมันน้องชื่อน้อง qingyi นะครับใช่ปะ qingyi ก็มีอยู่ 3,600 กว่าฟิล์มนะครับซึ่งเป็น ID ประมาณ150 บาทซึ่งมันก็จะยากนิดนึงนะครับช่วงแรกๆเพราะว่า ID เนี่ยยังมีไม่เยอะนะครับถ้าเกิดช่วงหลังเนี่ยเรามันมีมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกลงนะครับแล้วก็มีตัวของฟิล์มมากขึ้นนะตามนั้นแหละนะครับเดี๋ยวขอเดินดูแป๊บนึงว่า ID ปลดล็อกอะไรให้บ้างนะเผื่อใครแบบว่าอยากจะเอาไปเล่นชิวๆนะครับเอาจริงผมชอบไปตัวพวกนี้มากเลยนะผมขออนุญาตเตะน้องสักทีได้ไหมโอ้เศร้าซึมไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยดีกว่านะครับมันน้อยโรมันนิดเดียวอะนะครับนะคลิปมันจะถึงแบบ 0.312458 วินาทีหรือเปล่า ป้าผม10 โลเลยแล้วกันนะครับไม่เป็นการทำให้พวกเรานะครับรีรอเกินไปมันไม่น่าจะได้อะไรเลยนะครับแต่ปรากฏเล่นๆไงเผื่อใครนะครับอยากจะเอาไปแบบอุ๊ยกูรู้อะไร อุ้ยได้น้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าสิ่งที่ไม่น่าออกหรอกนะครับเพชรเรามันน้อยเกินไปอะนะครับก็สำหรับ ID นะครับตอนนี้เลเวลที่14นะครับอาจจะไม่สูงมากนะสำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นแบบช่วงแรกๆเลยนะครับก็มีสุ่ม ID 10 บาทเหมือนกันเผื่อใครอยากจะแบบว่านะครับไม่อยากเริ่มเล่นใหม่แต่แรกเงี้ยเล่นประเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหรืออะไรต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับก็ผมรับตรงนี้หมดแล้วนะโอเคไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวไปสุ่มต่อนะครับผมเชื่อมั่นว่ามันไม่น่าออกมานะครับเพราะว่ามันน้อยเกินนะครับโอ้ยถ้ามันดวงดีก็ตึงไปนะครับไม่มีนั่นแหละครับไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอันนี้มี46อ่ะเอานี้ด้วยได้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ไม่ออก ตายละนะครับมี30อันเองขออะไรดีนะครับ เอาจริงพวกอาวุธต่างๆมันเรียกว่าอาวุธหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยนะเล่นแบบยังไม่ได้จำมาเลยขนาดนั้นนะครับเอายอมรับว่าเกมนี้ผมยังไม่รู้เรื่องนะครับต้องยอมว่าไม่รู้เรื่องจริงๆอะไรคืออะไรยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่วแน่นะครับอุ้ย มันคืออะไรอ่ะมันคือตู้ถาวรปะใช่ไหมไอ้นี่คือตู้ถาวรที่รวมอาวุธหรือเปล่านะครับเอาจริงยังไม่ได้แบบโอ้โหเล่นขนาดนั้นนะครับไอดีหลักตัวเองก็เพิ่งตามคนอื่นมาอันนี้แหละนะครับยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอ๋อมันน่าจะเป็นตู้อย่างนี้ผมว่านะคิดว่านะครับ I think about it นะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยซุปเปอร์เอ็กนะครับโอ้ยตัวนี้น่ารักจังอ่ะเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตไปส่องดูสักน้องชื่ออะไรอ่ะอเล็กซานดรีนาริเทเนสน้องชื่อตามนั้นแหละมันน้องหรือเจ๊อ่ะ มันน้องไหมอ่ะหรือเจ๊ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับทำอะไรได้ผมไม่รู้เลยนะครับ Passive นะครับ Pen Ratio อ๋อ ไม่รู้นะครับไม่รู้อะไรเลยโอ้ยถือว่า complete ปะนี่ไม่ com นะครับไม่ complete อะไรทั้งนั้นแหล่งสัญญาณตรงนี้ซื้อได้ไหม3ลูกนะครับ3หน่วยแล้วก็ตัวนี้ไม่มีละมั้งผมว่าน่าจะหมดละป่ะหรือยังอ๋อเรายังไม่ได้ซื้อนี่ว่าโอเคนะครับได้เลยเท่าไหร่เนี่ย5อันนะครับไปเต็มที่จุกๆอันนี้อีกนะครับ5อันแล้วก็ฟิล์มมันนี้ไม่ใช่นะโอเคผมยังไม่ชินกับ UI ตัวของ Zenless Zone Zero สักเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่ามันแบบมันยังไงไม่รู้นะครับผมยังไม่ชินเท่าไหร่ข้ามคนที่เบอร์ก็ไม่มีจริงๆนะครับไม่มีจริงๆแล้วก็นี้ได้มาอีก10หนึ่งนะครับ10สุดท้ายละหลุดไหม อุ้ยเอ้าโอ้ย 2S เย็ดเกมดีนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตัวละครรวมกันนะครับตอนนี้ผมใช้ไปโอ้ยนิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองนิดเดียวเองตอนนี้เรามีตัว S คือตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะที่เราได้มาจากตู้ถาวรส่วนตู้หลักไม่ออกเลยนะครับต้องใช้คำนี้ก่อนโอ้พี่หมีเป็นตัวละครใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าแต่ตัวเก่งแค่ไหนนะขอไปศึกษาก่อนเดี๋ยวมาทำคลิปนะเอาไว้ประมาณนั้นก่อนละกันยังบ่รู้ฟ้ารู้ผีอะไรนะครับบ่รู้ฟ้ารู้ผีอะไรเลยอ่ะโอเคเอาว่าใครนะครับอยากได้ดีนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอยากได้ก็เม้นผมแจกชิวๆนี่แหละถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะก็เก็บไปทิ้งนะครับมันลื่นเนาะ120เฟรมเนาะ120เฟรมเนาะขออนุญาตละกันนะครับพอดีว่ามัน unlimited นะครับมัน unlimited อะ สุดเกินนะครับแต่แหลกไม่ไหวละตอนนี้เอาล่ะก็อย่าลืมนะมันจะเป็นการให้ตูมตามสอนแล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะบ๊ายบายนะ